สวัสดีครับ กระท่อมอินทรีย์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูถังที่ผมควบแน่นต้นกระท่อมนะครับ เนี่ยครับ ถังก็จะประมาณนี้เลย ในนี้ก็ อัดได้ประมาณสิบต้น หรือไม่ก็สิบสองต้น ครับ สมมติสมมติมีต้นใช่ไหม ผมก็จะเนี่ย เอาถุงแบบเนี้ยครับ เนี่ย ประมาณเนี้ย แล้วก็เอาเชือกมัด ปิด ปิดให้สนิทเลยครับ ห้ามให้อากาศมันเข้า เนี่ย จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ย ประมาณเนี้ยครับ ไม่ต้องคุมถุงนะ ใส่ในถัง พามาดูนะเนี่ย ถังอะเนี่ย ถังแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเมล็ด เมล็ดเหรียญทองครับ ไซส์นี้แยกได้ยังครับ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ อันนี้เพิ่งพอไว้ แต่ยังไม่งอก เดี๋ยวพามาชมครับ อืม อันนี้จะเป็นกั้งปทุม ของลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งไว้ เอาต่อใหญ่ จัดไปครับ เบลเลอร์ อันนี้เป็นกั้งเกล็ดหางนะ ต่อท่อม ติดเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นกั้งแดง ต่อกระทุ่มครับ ติด นี่กั้งเก้าต่อท่อมนะ แดงเล็ก ต้นนี้เพิ่งทำคลิปไปครับ อันนี้ กั้งเจ็ดต่อท่อมเหมือนกัน อันนี้กั้งเขียวครับ ยอดเน่านะ ใส่ขึ้นมาข้าง กั้งเขียว เหรียญทองครับ ต้นไคร สิ้นเดือนพร้อมส่งแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมเลี้ยงใบคู่นี้ไว้ก่อน ส่งได้ เนี่ยกั้งเจ็ดครับ ต่อทุ่ม อันนี้กั้งปทุม ต่อทุ่มเหมือนกันนะ แดงเล็กครับ แดงเล็กต่อทุ่ม ส่งกำลังได้เลยฮะ พาชมพาชมครับ นิดหน่อยมีนิดหน่อย นี่ฮะแยกไว้บางส่วนแล้วครับ นี่รังโฟมนี้ผมก็เนี่ย ครบแน่นในรังโฟม แล้วก็จะนี่ มีอีกใบหนึ่งประกบ ประกบประมาณนี้ครับ แล้วก็ เอาถังใส่น้ำ วางทับอีกทีหนึ่ง กันอากาศมาเข้าครับ นี่ก็ครบกำหนดเปิดแล้ว นะ เสียบแบบมีใบแดงเล็กครับ ลูกค้าสั่งไว้ อ่าเรื่องน้ำ ก็ไม่ต้องลดนะครับใส่น้ำให้มัน ใส่น้ำเข้าไปในนี้เลย ใส่พอเปียกๆกระถางใช้ได้ครับ นี่แดงเล็กนะครับ แต่ต้นนี้น่าจะร่วง เดี๋ยวต้องควบแน่นเพิ่มมาต้นนี้ เนี่ยครับ เสียบแบบไว้ใบ แล้วก็มีกั้งปทุม เสียบไว้อีกยี่สิบกว่าต้นนะ อยู่ในถังอบเหมือนกัน นะครับ เสียบทั้งใบไม่ดกได้ไง แน่นเลยครับต้นนี้แน่นเลย หางครับเห็นหางไหมครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ